ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในประเทศไทย รวมไปถึงที่สปปลาว และที่กัมพูชาด้วยนะครับ ภายใต้ความร่วมมือของ JAS Mono และพรีเมียร์ลีกครับ
และในโอกาสนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกขอเรียนเชิญ Mr. Paul Mona Chief Media Officer Premier League ขึ้นกล่าวบนเวทีค่ะ On this special occasions, we are honored to welcome a distinguished executive from the Premier League. Please join me in inviting Mr. Paul Mona from the Premier League Media Office to the stage. Please give a big round of applause.
ไม่มีไฟเคลียร์ ใส่ไฟเยอะมากเลยไฟเคลียร์ไม่มี
Good afternoon, everyone. Just a few opening remarks, please. It's a real pleasure to be here in Bangkok to celebrate the start of an exciting new chapter. On behalf of everyone at the Premier League and our clubs, I would like to extend the warmest congratulations to Jasmine Group and Mono Group on securing the Premier League's broadcast rights in Thailand, Cambodia and Laos for the next 6 seasons. A special congratulations also to Khun Pete, whose vision and leadership has been instrumental in making this partnership a reality. We are excited to be working with a partner that is not only passionate about football, but also committed to innovation. Jasmine and Mono will be leveraging their own OTT platform, Monomax, their free-to-air channels, MONO29, and a wide range of local partnerships to promote and market the Premier League in exciting and dynamic ways. This is a significant milestone for us, and we believe the collaboration represents a unique opportunity to strengthen the connection between the Premier League and its incredible fan base here in Thailand. Thai supporters have long been amongst the most passionate anywhere in the world, and we're confident this partnership will take that engagement to the next level. We are very excited, and we look forward to working closely together over the next season and many years beyond. Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพอล โมนาด้วยนะครับ Thank you for your presence and your valuable contribution to today's event. Like Mr. Paul said, today is a significant milestone และแน่นอนนะครับ เราจะต้องพูดคุยกับคนที่อยู่เบื้องหลังการทำดีลครั้งประวัติศาสตร์นี้จนสำเร็จนะครับ คนที่สามารถทำให้เราเนี่ยคว้าลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมไปถึง FA ครับ เป็นก้าวสำคัญเลยครับ สู่ประตูที่เป็นโอกาสใหม่ และความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ระดับภูมิภาค ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต้อนรับดร.โสรัชย์ อัศวประภาครับ
เรียนเชิญค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับด
สวัสดี
ะ
รโสรัตน์โอ้
ครับ สวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ และเชื่อว่าตอนนี้แฟนบอลคนไทย อย่างที่คุณพอเมื่อสักครู่ก็พูดไปว่าแฟนบอลคนไทยเนี่ยคลั่งไคล้และมีความตื่นเต้นมากกับข่าวนี้ ที่ทาง JAS สามารถคว้าลิขสิทธิ์เป็นแบบ exclusive broadcasting right ถึง 6 ฤดูกาลครับ
ใช่ครับ
อยากจะให้ดรโสรัตน์ช่วยเล่าถึงเบื้องหลังการคว้าลิขสิทธิ์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้หน่อยครับ
น่าจะเริ่มเมื่อต้นปีที่แล้วที่เรา รับทราบนะครับว่าทางพรีเมียร์ลีกกำลังจะมีการประมูล รอบใหม่ของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดนะครับในประเทศไทยแล้วก็ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับแล้วก็รวมถึง
ค่ะ
เอฟเอ คัพด้วยอันนั้นเรารู้เมื่อต้นปีก็เป็นไปตามธรรมเนียมนะครับเราก็ต้องศึกษาลงรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้ทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินต่างๆนะครับก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่ง จนมาถึงช่วงเวลา ปลายปีที่แล้วมีการประมูลนะครับตรงนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับจริงๆใช้คำว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะจริงๆมันเป็นทีมงาน
ค่ะ
นะครับทั้ง JAS และก็โมโนต้องขอบคุณทุกคนนะครับในทีมงาน JAS และก็โมโนที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ได้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็เป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับท้าทายการประมูลที่จะต้อง แข่งกับ คนที่เขาครองสิทธิ์อยู่เดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นการประมูลที่ เรา มุ่งมั่นว่าจะเอา3แล้วก็อีก3ให้ได้6ฤดูกาลเพราะปกติเขาประมูลกัน3 ฤดูกาล
3 ฤดูกาล
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องเบื้องหลังที่น่าตื่นเต้นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการกำหนดราคาที่จะประมูลนะครับเพื่อที่จะไม่ให้การประมูลเนี่ยมันบานปลาย
ครับ
ค่ะ
นะครับประมูลครั้งเดียวแล้วจบเลยนะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นการศึกการประมูลที่จะทำให้มันยืดเยื้อแล้วก็ทำให้อาจจะทำให้เราจะต้อง ใช้ทรัพยากรมากขึ้นนะครับก็นี่เป็นเบื้องหลังที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความท้าทายนะครับนอกจากนั้นก็ยังต้องขอบคุณจริงๆในทีมเนี่ยคนที่เป็น
ค่ะ
mastermind แล้วก็ช่วยพวกเราอยู่ตลอดเวลาก็คือคุณพีทนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพีทนะครับว่า
ค่ะ
ทำให้พวกเรา สนับสนุนพวกเราไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้าน คำแนะนำแง่คิดแล้วก็ ทรัพยากรทุกสิ่งนะครับ
จะเห็นเลยว่าการคว้าลิขสิทธิ์ครั้งนี้ไม่ง่ายนะครับแต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว
ใช่
Yes.
<laughs> สุดยอดมากๆเลยนะคะเป้าหมายความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะหากขาดพันธมิตรเองก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะทาง JAS ในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์ระดับภูมิภาคอยากจะให้ดร.เล่าถึงความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวต้องกางโพยเพราะพันธมิตรเยอะมาก <laughs> นะครับ
เชิญเลยให้ช่วยถือไหมคะ
ตัวหนังสือเล็กมากเลยครับดร.แต่ว่ามีเยอะมากจริงๆ
<laughs> ถ้าพูดถึงพันธมิตรนะมันเป็น strategy หลักของเรานะครับ เราก็คุยกันระหว่างพี่ทีมงานว่าstrategy อันหนึ่งก็คือเรื่อง partner นะครับ
ค่ะ
partner ที่เริ่มเลยสารตั้งต้นต้องยอมรับว่าคือ Premier League
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ FA Thank you Paul for letting us work with you. We are so grateful for the opportunity นะครับ ขอบคุณคุณพอ เมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นนะครับ ที่สู้ทุกกระบวนท่านะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนเรานะครับ ขอขอบคุณพี่กลางคุณสารัตน์รัตนวดีนะครับ ที่ให้ความสนับสนุน ให้แง่คิดให้ทุกอย่างนะครับ ที่ทำให้เรามีความมั่นใจนะครับ นอกจากนั้นคงต้องขอบคุณทางด้านโมโนซึ่งมาเป็น partner streaming ให้เรานะครับ MONO29 Monomax นะครับ นอกจากนั้น line up ยังมาอีกนะครับ แต่ที่จะต้องกล่าวในลำดับต้นๆ ซึ่งได้ announce ไปแล้วเนี่ย AIS AIS นี่เป็น partner กันตั้งแต่ early เลยนะครับจำได้ว่าวันที่ประมูลใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็คุยกันแค่ เบื้องต้น แต่คุณอยู่เนี่ยออกมาแสดงความยินดีกับเราเป็นรายแรกเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีคลิปที่แชร์กัน ก็ขอขอบคุณ AIS มาก ขอบคุณพี่สมชาย ขอบคุณคุณอยู่นะครับ ขอบคุณทีมงานที่ช่วยทำให้เรามั่นใจนะครับ นอกจากนั้นก็มีสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ที่ก็เข้ามาช่วย เราก็จอยกันเรื่องอีเวนต์เพราะเราถือว่า football marketing เนี่ยก็สามารถที่จะผนวกกับ music marketing ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็พยายามจะผนวกร่วมกับ partner รวมทั้ง สื่ออย่างสยามสปอร์ตหรือ PPTV ซึ่งจะเข้ามาช่วยเราเรื่องเกี่ยวกับ FA ครับนะครับ นอกจากนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย line up ของ partner ยังมีอีกนะครับ และบางท่านก็มาแต่ว่ายังอยู่ในระหว่างการเจรจานะครับครับ
จะเห็นแล้วว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์เราก็มีแล้ว partner ที่แข็งแกร่งที่แข็งแรงเราก็มีแล้วคำถามที่หลายคนอยากจะรู้ครับดรตอนนี้คือการรับชมพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
FA ครับสามารถรับชมผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
หลักๆนะครับก็ เป็นเรื่องของ อันที่หนึ่งก็คือ streaming นะครับเป็น streaming application นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะdevice อะไรก็ตามที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Monomax ได้ดูได้หมด
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น mobile หรือเป็น Smart TV นะครับสิ่งเหล่านี้ดูได้หมดนะครับMonomax ก็สามารถที่จะ access ท่านผู้ที่สนใจหรือว่าท่านที่เป็นแฟนบอลเนี่ยสามารถ access ได้ คิดว่าเป็นช่วงที่เทคโนโลยีที่อำนวยให้เราในการ expand แล้วก็ในการ access เข้าหาผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจนะครับ ช่องทางที่ 2 ถ้าท่านยังอยาก ดูเป็นช่องนะครับก็สามารถผ่านแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของ IPTV ของ AIS Play นะครับซึ่งพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวนะครับทาง AIS ก็ สร้างแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อรองรับธุรกิจ IPTV ที่คาดว่าจะโตขึ้น แล้วก็รวมทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็น 2 แพลตฟอร์มหลักที่สามารถดูได้เดี๋ยวเขาคงจะมาเล่าให้ฟัง
โอเคช่องทางไปแล้วฮะ
ค่ะ ช่องทางไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญค่ะ ในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้
นี่เปิดตัวเลยเหรอ
มีเปิดตัวเลย
เปิดตัว
มี เป็นหัวหน้าแฟนเพจท่านหนึ่งค่ะกระซิบถามมาบอกว่าแฟนไฟราคาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ โอ้โหถามกันเยอะมากครับด็อกเตอร์
คือถามมา เราก็ไม่กล้าตอบบอกว่ายัง confidential อยู่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัววันนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะถามเลยค่ะ เรื่องของราคา strategy ต่างๆ นี้ยังไงคะดร
วันแรกเคยให้สัมภาษณ์ในกลุ่มแฟนบอลที่เรามาบอกเฮ้ยต่ำ400ต่ำ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
400ใช่ไหมจำ
ใช่จำได้
ดรค่ะ
ได้ไหมจำได้ไหมก็
ครับจำได้จำได้
ดรค่ะขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ 500เนี่ยเขาบอกว่าคุ้มแล้วนะคะทั้งบอลไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย500นี่ก็คุ้มแล้วค่ะ
ไม่ได้ครับเท่านั้นยังไม่พอ
โอ้เหรอคะ
โอ้ ไม่พออีกแล้ว
เท่านั้นยังไม่พอนะครับต่ำสี่ต่ำสี่วันนี้ก็พูดได้นะต่ำสาม
ต่ำสาม
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
นะครับทีมงานเขาเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับ
ไม่แน่ ผมว่าทุกคนถูกใจนะทุกคน happy นะครับเข้าถึงได้สนุกสนาน
ค่ะ
นะครับ
ครับนาทีนี้พี่ๆสื่อมวลชนเตรียมกล้องกันให้ดีนะครับเตรียมดูกันให้ดีราคาพรีเมียร์ลีก
เดี๋ยวเรา
FA ครับเท่าไหร่
ครับ
ชมวิทยาเลยครับ
เชิญค่ะ